ครับเดี๋ยวฟังเสียงครับ ออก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  ครับสวัสดีครับ <laughs> อยู่กับเกษตรข้างบ้านนี่ครับตะนวยนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทำสนูว่าวครับ ทำชนูว่าวจากสายรัดลังนะครับ สายรัดลังธรรมดานะครับแต่ผมไม่เอาสายเหล็กผมไม่เอาสายแข็งนะครับ น้องๆก็คือกันครับหาสายก็หาสายอ่อนๆนะครับอย่าไปเอาสายแข็งทำครับสายแข็งทำมันไม่ดังนะครับมัน ต้องขูดมาก ถ้ามันจะดังเองต้องขูด ต้องกระดาษทรายคัดถึงอะไรเด้งครับ หาสายที่มันบางๆนะครับสายเล็กๆก็ได้ครับ <laughs> มันจะดังดีสายแบบที่ผมทำนี่แหละ มันจะดังดีครับ ครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมทำแบบไหนนะครับ ผมมัดแบบไหนทำแบบไหนครับเดี๋ยวผมจะคอยสอนไปครับ ถ้าหากว่าไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์บอกมาเดี๋ยวผมจะ แนะนำหรือน้องๆก็ กดติดตาม แล้วก็ ดูซ้ำไปซ้ำมาเดี๋ยวก็เข้าใจเองนะครับ วิธีแต่งชนูนะครับ ก็ชนูนี่มันต้องแต่งเลยครับ เมื่อว่ามันก็จะมีไหมมี กี่ผึ่งนะครับ แล้วก็มีคันสามอย่างนี่นะครับแต่งไปแต่งมาครับเดี๋ยวได้ดีจนได้ครับ เอาจนเสียงเองพอใจแล้วเองก็ค่อยเอาคืนว่าวนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดู วิธีทำกันเลยครับ ไปครับ ครับนี่ครับสายรัดผมก็จะใช้แบบนี้นะครับ ใช้พวก บางๆนี่ครับ มันก็ไม่ค่อยดีแล้วครับเพราะว่ามัน หยับนะครับ ถ้าใช้ดีก็ได้ใหม่ๆมามันไม่หยับเนี่ยมันจะดังดีกว่าครับแบบนี้เองต้องมาแต่ง สำหรับคันก็จะเอาเท่ากับตัวว่าวนี่นะครับคัน เท่ากับตัวว่าวครับ คันชนูครับ ด้ายก็จะมีพวกด้าย ผมก็จะเอาลังหกกับลังสามครับนี่ อันนี้ลังสามครับ อันนี้ลังหก ลังสามไปทำไหมนะครับ ลังหกไปมัดหูครับ มัดหูชนูครับ แล้วครับ เดี๋ยวไปดูวิธีมัดหูชนูนะครับ เดี๋ยวเราเอาไม้ไผ่เล็กๆนะครับ เอาไม้ไผ่เล็กๆครับ ขั้น เวลาเองมัดหูครับ เอาไม้ไผ่เข้าไปในกลางนี่นะครับนี่ แล้วก็มัดมางี้ แล้วก็หาลวดเจาะรูครับ เจาะรูตรงนี้ เจาะรูมันทะลุกันเลย เพื่อเราจะได้มัดได้นะครับ พอมัดเสร็จแล้วเองค่อยตัดไม้ไผ่สองข้างนี้ออกครับ ร้อน ได้ครับ มันได้รอยเลยนะครับ รอยเข้าไปในรูนี่ครับ ตามันก็ไม่ดี ครับ ได้รอยแล้วก็เอาไม้ไผ่เสียบเข้าไปครับ ครับ มันจะเป็นแบบนี้ สวักรัดให้มันแน่นๆนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ สวักรัดไปเลยครับ ให้มันแน่นๆเลย ครับ มัดให้แน่นๆครับ ควรใช้ด้ายรังเก้ามันจะดีกว่ารังหกนะครับนี่ ถ้าด้ายรังเก้ามันจะดีกว่ารังหก รังหกรู้สึกก็จะเล็กไปครับสำหรับ หู ตัด จะตัดอันนี้ออกนะครับนี่ ตัดในไผ่ออกให้มันเหลือ อยู่แค่ ใบครับ ก็ตัดไปนะครับ ก็จะได้หูเลยนะครับ เห็นมันแน่นดีแล้วเองก็มามัดทางบนนี่ครับมัดเป็นหู มัดให้เขาเป็นหูแบบนี้นะครับ มัดให้แน่นครับแล้วก็ ตัดออกนะครับ นี่ครับ ครับ ก็จะได้หู ธนูเลยนะครับ ต่อไปเอาใบวัดก็คันครับ ใบวัดก็คันธนูนะครับ นี่ครับ ให้สั้นกว่าค้างละคืบนะครับ นี่ครับเอาแค่นี้ ตัดเลยครับ เอาห่างคัน อย่างละคืบครับสั่นกว่าคันอย่างละคืบ ซ้ายขวาครับ ได้คืบนึง ครับ อย่างละคืบ แล้วก็มัดหูครับ ครับเดี๋ยวมันเหลาคันกันนะครับ ร้อนเลยเว้ย พยายามเอาคันแข็งๆไว้นะครับอย่าไปให้คันอ่อนครับธนู ถ้าคันอ่อนเราไม่ดังครับ ถึงดังก็จะช้า ยาน นี่จะเป็นไผ่เลี้ยงนะครับไผ่เลี้ยง ไผ่เลี้ยงธรรมดาเนี่ยนะครับ ลูบๆให้ปลายอ่อนนะครับ นี่ครับช่วงนี้ครับต้องอ่อนครับ ได้แค่นี้แล้วนะครับ เดี๋ยววิธียักครับทีนี้ วิธียักก็ให้ยักลงอย่างนี้ครับ เป็นเสียมนะครับ ยักเป็นเสียม ครับ ยักสลับกันนะครับ อันนี้ยักฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็ต้องยักฝั่งนี้ครับเนี่ย อย่าไปยักทางเดียวกันนะครับ ยักคนละทาง นี่ครับนี่ครับยักไว้นี่ครับนี่ ก็ฝั่งนี้ยักข้างขวาฝั่งต่อไปก็ต้องยักข้างซ้ายนะครับนี่ ต้องยักแบบนี้ครับยักคนละฝั่งแบบนี้ครับ คือออกครับ ครับ คือออกไว้ทำไหมเขาครับ ลองใส่3 เซนก่อนนะครับว่าจะดังไหมถ้าไม่ดังนี้ก็ใส่เพิ่มไปเรื่อยครับ หรือว่าถอยลง มันจะมีนักมีเบาครับถ้ามันนัก เองก็เอาออกเซนหนึ่ง ลองเอาใส่ดูก็ได้ครับ นี่ถ้ามันเบา เองก็ใส่เพิ่มอีกเซนหนึ่ง ไล่เสียงธนูดูครับ อันนี้ใส่3 เซนทบนะครับ3 เซนทบก็จะเป็น6 เซน ได้ลัง3ก็เอา3 เซน4 เซนเอา4 เซนไปเลยครับได้ลัง3อันนี้มันได้ลัง6ครับ ลัง3มันจะดังดีกว่าลัง6นะครับเพราะว่า มันอ่อนนุ่มนุ่มกว่าลัง6ไหมนี่ต้องให้นุ่มครับถึงจะดังดี พันก็พันเลยนะครับ ต่อไปใส่ขี้ผึ้งครับ ลองทำไม่เอาถ้าไม่มีขี้ผึ้งก็เอา ยางมาต่อยนะครับยางมาต่อยไปแขะเอาตามถนนลาดยางนะครับได้ครับ แขะเอามาแล้วก็มาลนไฟ ใส่ครับ ถ้าไม่มีขี้ผึ้งนะครับถ้ามีขี้ผึ้งก็ดีไปครับ ขี้ผึ้งก็ขี้ผึ้งหลายปีมันก็ไม่ค่อยเหนียว แต่ก็ไม่เป็นไรพอใช้ได้ครับมัน พันแบบนี้นะครับ อันนี้ก็พันมาทางนี้ครับ นี่ครับ ตรงไหนมันยาว ทางนี้ยาวอีกก็ขึ้นทางนี้ครับ ขึ้นได้อีกที่หนึ่งครับ แค่โผล่ขึ้นนี้ครับ โค้งเกินไป ครับเดี๋ยวไปแกงดูครับ ครับดังเลยนะครับ เดี๋ยว แต่งอีกสักนิดหนึ่งก็เพาะครับตามนี่ขึ้นว่าวก็เพาะแล้วครับนี่ เพราะว่าว่าวมันจะเสมอนะครับมันไม่กระตุก ถ้าเองเก่งนะมันกระตุก พยายามเอาคันแข็งไว้นะครับจะนูครับ คันแข็งไว้จังนิดครับ เดี๋ยวเขาจะดังดีเองครับ อยากให้เขาไหลเขาไหลเองก็แต่ง ขี้ผึ้งนะครับ เอาออกเอาเขาเอาออกเอาเขาเติมครับนี่เติมขี้ผึ้งนี่ เติมดูว่าเสียงมันเพาะไหม เสียงไม่เพาะเองก็เอาออก เติมไหมนี่ครับไหมนี่ก็เติม หรือว่าเอาออก เติมบ้างเอาออกบ้างครับ เดี๋ยวไหลไปได้มาเดี๋ยว เสียงเขาจะดีเองครับ ใบนี่ก็ เอาข้าวสารถูก็ได้นะครับนี่ ให้เขาลื่นครับ ถูในข้าวสารครับใบเขาจะลื่น เขาจะพลิ้วครับ ถ้าใบพลิ้วแล้วจะนูก็จะไล่ดีครับ อยู่เถิดเน้อเถิดเน้อหน่อยนายพ่อจะไปแม่จะไปอยู่เถิดเน้อเถิดเน้อ นูก็จะไล่ดีทำให้ใบมันลื่นๆจังนิดครับ ถูในข้าวสารนะครับแล้วตอนนี้ก็ดังดีแล้วครับ ขึ้นว่าวใช้ได้แล้วครับ ครับเดี๋ยวฟังเสียงครับ ออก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  ออกนี้ออกนี้ ออกนี้ไฟแข็ง โดนดินเนาะ แจ๋ว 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 ดังดีแล้ว อยู่เถิดเน้อ เถิดเน้อ อีน้อยนาย พ่อจะไป แม่จะไป อยู่เถิดเน้อ เถิดเน้อ ขึ้นว่าวได้แล้วครับ ครับ จะประมาณนี้แหละครับ ธนูว่าวครับ เสียงเพราะมากครับ ถ้าขึ้นว่าวเสียงอย่างเพราะเลยครับนี่ ขนาดนี้
เป็นอันนี้
ครับ ก็ค่อยแต่งไปครับ เดี๋ยวก็เอาไหมออกเพิ่มไหม พิสูจน์ออกเพิ่มพิสูจน์ ไล่ไปครับ จนกว่าจะได้เสียงที่เองต้องการนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือคันครับ คัน ถ้าคันอ่อนแล้วก็หมดสิทธิ์ครับ ถ้าคันอ่อนเสียงเขาจะช้าครับ หนืดๆ ถ้าคันแข็งไปเสียงก็จะเร่ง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  คันต้องพอดีครับ แข็งก็อย่าให้มันแข็งจนเกินไปครับ ครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้ก็ขึ้นว่าวได้ครับ ถ้าขึ้นว่าวแล้วเสียงจะเพราะครับ เสียงเพราะมากครับ ครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ สำหรับคลิปนี้ น้องๆ ก็ดูไว้แล้วก็หัดทำนะครับ ผมตอนที่ผมสอนนะครับ ทำได้กันนะครับ ไม่ยากครับ ทำธนูครับ ครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
น้องๆ ก็ยังว่าไป